สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่ภายในอาคารบรรจุตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกนะครับวันนี้แอดมินเพจนะครับก็มีตู้พระไตรปิฎกหลังใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะดูเผินๆอาจจะเป็นเหมือนตู้พระไตรปิฎกธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่างานนี้นะครับเป็นงานตู้พระไตรปิฎกแบบคัดเกรดไม้สักแบบ AAA บวกนะครับผม ตู้หลังนี้เป็นตู้ที่สำหรับใส่หนังสือพระไตรปิฎกชุด 45 เล่มภาษาไทยนะครับซึ่งชุด 45 เล่มภาษาไทยเนี่ยปัจจุบันเขาก็พิมพ์เป็นสีเหลืองแล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยแล้วก็บรรจุทั้งหมดนะครับมีอยู่ 4 กล่องด้วยกันพูดถึงเรื่องตู้ก่อนนะครับตู้พระไตรปิฎกหลังนี้ราคา 12,000 บาทเป็นงานไม้สักแท้ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็มีการฉลุลายตามขอบของบานประตูตู้ด้วยนะครับผมเพิ่มความพิเศษสวยงามด้วยการเสริมคานไม้สักนะครับด้านหลังทั้งแผงเลยนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของตู้หลังนี้นะเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่แลกมาด้วยกับคุณภาพของงานไม้สักแบบคัดเกรดแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมมาดูที่เรื่องของหนังสือพระไตรปิฎกครับราคาหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้เนี่ยจะเป็นราคาของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับซึ่งราคาก็คือ 15,000 บาทนะครับราคาหนังสือ 15,000 บาทเนี่ยจะเป็นเฉพาะราคาหนังสืออย่างเดียวไม่รวมค่าจัดส่งไม่รวมตู้ใดๆทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่มารับเองนะครับก็สามารถมารับที่ศูนย์ได้นะครับก็ชำระเงิน 15,000 บาทนะครับเฉพาะค่าหนังสือนะแล้วก็มาซื้อตู้หลังไหนๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตู้หลังนี้ที่แอดมินใส่ให้ดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นราคา 12,000 บาทนะครับเมื่อเอาราคาตู้ 12,000 บาทบวกกับราคา 15,000 บาทนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของตู้หลังนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 27,000 บาทนะครับก็คือราคาหนังสือ 15,000 ราคาตู้ 12,000 เท่ากับ 27,000 อันนี้เนี่ยอยู่ในเคสที่ว่าลูกค้าสามารถนำรถกระบะ มารับนะครับเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์เนี่ยเขาก็จะทำการแพ็คแล้วก็ผูกตู้กับหนังสือ แล้วก็ไว้ที่รถกับให้กับลูกค้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่จะต้องจัดส่งนะครับให้แคปภาพนี้มาแอดไลน์มาที่@TRILAKBOOKS เติม S นะครับแล้วก็แจ้งที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับเจ้าหน้าที่ทางศูนย์นะครับเขาเคยจัดส่งทั่วประเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีปูมประวัติการจัดส่งนะครับว่าส่งตู้ลักษณะแบบนี้เนี่ยไปที่ตำบลอำเภอจังหวัดไหนเนี่ยราคาค่าจัดส่งเท่าไหร่นะครับสนใจก็สามารถแอดไลน์มาที่@TRILAKBOOKS เติม S นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมชมด้วยตนเองที่ศูนย์นะครับที่ศูนย์อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 4 ติดกับวัดญาณเวศกวันนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับก็สามารถมาติดต่อกับพี่ชนทิชาได้เลยนะครับ